เด็กชายโคล พาลเมอร์ เขาเป็นลูกชายของนายเจอร์แมนและนางมารี พาลเมอร์ เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2002 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ โดยในวัยเด็กนั้นเขาเป็นเรดอาร์มี่ตัวยง และมีสุดยอดนักเตะในดวงใจคือเวย์น รูนี่ย์ โดยความคลั่งไคล้ที่มีต่ออดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัยเด็กนั้น โคล พาลเมอร์ ถึงกับยอมรับผ่านสื่อว่า ถ้าแม่อยากให้ผมทำอะไร แล้วบอกกับผมว่าเวย์น รูนี่ย์เคยทำแบบนี้มาก่อน ผมจะรีบทำมันในทันที ขณะเดียวกันฝ่ายคุณพ่อซึ่งมีอาชีพเป็น Dental Engineer และเคยเป็นทั้งโค้ชและลงเล่นใน Sunday League หรือลีกฟุตบอลสมัครเล่นประจำท้องถิ่น นานร่วม 20 ปีนั้น ยังได้ทุ่มเทเวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อฝึกฝนทักษะและฝึกซ้อมให้กับลูกชายมาตั้งแต่เด็กอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เจอร์แมนยังสร้างประตูชั่วคราวเอาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อให้ลูกชายสามารถฝึกซ้อมการเล่นฟุตบอลได้ในทุกๆวัน รวมถึงยังพาเบอร์ 10 ของเชลซี ไปลงเล่นฟุตบอลลีกเยาวชนท้องถิ่นตามสวนสาธารณะเป็นประจำ เพื่อสานความฝันการเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับลูกชายเป็นประจำด้วย โดยเจอร์แมนยืนยันว่าลูกชายคนนี้ของเขาเติบโตมาในแบบที่เรียกว่า เขาไม่ต้องการที่จะมีชื่อเสียง เขาไม่ต้องการที่จะเป็นป๊อปสตาร์ เขาแค่อยากเป็นนักฟุตบอล โดยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่แม้จะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเตะชื่อดังที่สุดคนหนึ่งของเกาะอังกฤษในปัจจุบัน แต่กลับเป็นคน low profile แทบไม่เคยปรากฏตัวออกสื่อ หรือแม้กระทั่งเวลาให้สัมภาษณ์ก็มักแทบจะไม่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆ